เมื่อสิ่งที่ไม่น่าเกิดขึ้นนะครับแต่กำลังจะเกิดขึ้นจริงๆนะฮะณบัดนี้นะครับเวลานี้เลยครับนั่นก็คือบลีชและโลกิ สองจักรวาลนั้นยิ่งใหญ่นะครับจะมาประจบรวมตัวกัน เฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อบลีชและโลกิเนี่ยมันอยู่กันคนละโลกกันเลยไม่ได้มีความเชื่อมต่ออะไรกันเลยนะครับผมมันมีเรื่องราวยังไงไม่นานมานี้นะครับผมได้ไปเห็นโปสเตอร์โปสเตอร์หนึ่งนะครับหรือข่าวหนึ่งจาก Twitter นะครับเราก็จะมาวิเคราะห์กันนะครับในเรื่องของนี่เลยเจ้าตัวโปสเตอร์นี้คือมันมีความหมายอะไรหรือมีนัยยะอะไรว่าเอ้ยสองเรื่องนี้มันถึงมารวมตัวกันได้และกำลังเกิดโปรเจกต์อะไรขึ้นนะครับผมก่อนที่เราจะไปถึงณจุดๆนั้นเนี่ยเรามาดูกันที่ว่าตัวละครสองตัวละครเนี่ยมีความเหมือนกันและต่างกันยังไงทำไมถึงมาบรรจบกันนะครับผมไอเซนเนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้จักในเรื่องของตัวโกงครับหล่อเท่มากออกมานี่คือแบบมีบทบาทอะไรใครติดตามบลีชแรกๆเนี่ยไอเซนโซสเกะเนี่ยดูเหมือนเป็นคนดีมากดูแทบไม่ออกแล้วว่าหลังๆมันจะโกงได้ฮะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเจ้าโลกิเนี่ยมันเปิดมาดูยังไงก็ตัวโกงอะแรกๆเนี่ยมันก็ดูเหมือนเป็นคนดีเป็นลูกเทพเจ้าเป็นน้องชายของทออะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเราดูไปเนี่ยมันมีบางอย่างที่ทำให้กูต้องกลับมาล้างแค้นนะกูต้องโกงนะกูต้องเปลี่ยนชีวิตนะกูต้องเอาทุกอย่างที่กูสูญเสียไปเอาคืนมานะครับซึ่งมันก็มีปมของมันนะครับที่จะทำให้ตัวละครสองตัวนี้เชื่อมโยงกันนะครับแต่เป็นการเชื่อมโยงยังไงเดี๋ยวเราจะมาไล่ดูกันที่รายละเอียดทีละอย่างกันเลยนะครับผมผมจะยกตัวอย่างจากไอเซนโซสเกะก่อนเลยนะครับตัวละครเรื่องบลีชเทพมรณะนะครับผมด้วยอุปนิสัยของไอเซนเนี่ยมันจะมีความสุขุมดูมีภาคภูมิเฉลียวฉลาดพ่อพระคนดีแววตาบ่งบอกเลยว่าไอคนนี้คนดีแน่ๆต้องเป็นหัวหน้าหน่วยที่รู้สึกต้องมีพลังอะไรสักอย่างแอบแฝงอยู่เรายังเดาไม่ออกว่ามันเป็นตัวที่แบบว่าจะโกงจนภาคสุดท้ายของบลีชอ่ะคือเป็นตัวโกงใหญ่ไปเลยอ่ะอันนี้คือดูไม่ออกจริงๆนะครับดูไม่มีพิษไม่มีภัยนะคือคนรอบข้างนี่ก็รักแบบไอเซนบางคนนี่แทบจะถวายชีวิตให้เลยนะครับผมภายใต้หน้ากากอันแน่นิ่งนะครับที่เต็มไปด้วยความเล่ห์เหลี่ยมความชั่วร้ายนะครับที่ไม่เคยยึดถือในความยุติธรรมพร้อมที่จะกำจัดคนรอบข้างหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ไม่ทำตามแผนการเขาหรือว่าเขาอยากจะเคลียร์ทิ้งหรือนี่คือแบบความร้ายกาจของไอเซนนะครับผมรวมไปถึงความเจ้าเล่ห์นะครับทำให้ผู้อื่นเนี่ยตายใจว่าเขาเนี่ยไม่ใช่คนเลวนะเขาเป็นคนดีนะครับผม number one นั้นเขาเรียกว่าโนหนึ่งเลยนะครับในเรื่องของการแบบหลอกลวงแบบอ่านใจคนเนี่ยคือแบบอันตรายมากกว่าคนที่มีพลังเยอะๆแต่ไอไอเซนเนี่ยแม่งเสือกมีพลังเยอะเข้าไปอีกแม่งโคตรจะเก่งเก่งแล้วไม่ว่าแม่งเสือกหล่ออีกดูหน้ามึงดิอย่างหล่อหล่อกว่าพระเอกหล่อกว่าอิจิโกะอีกไอตอนที่มันใส่แว่นเนี่ยไม่เท่าไหร่นะแต่ตอนมันเสยผมแล้วผมแม่งมีจะงอยตกออกมาเส้นหนึ่งเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรเท่จึงไม่แปลกใจเลยนะครับที่อาจารย์คุโบะไทโตะและทางค่ายหนังซูเปอร์ฮีโร่ฟอร์มยักษ์ของมาเวลเนี่ยจะเลือกสองตัวละครที่มีความคล้ายกัน มากๆเนี่ยจับมาอยู่ในโปสเตอร์นี้ครับผมนี่ขึ้นรูปอีกรอบนึงครับผมคือสองตัวละครเนี่ยมันมีความที่คล้ายกันมากนะครับในเรื่องของนิสัยใจคอนะครับผมและการแสดงออกทางอารมณ์ใบหน้านะครับเจ้าโลกินะฮะมันมีฉายาเนี่ยคนจะจำว่ามันเป็นจอมหลอกลวงเนี่ยจอมเจ้าเล่ห์เนี่ยไอเซนก็มีเช่นกันนะครับผมมันก็เลยรู้สึกว่าสองตัวละครเนี่ยมันมีนิสัยคล้ายกันนะครับผมอย่างไรก็ตามครับสองตัวละครนี้สิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คืออุดมการณ์ของตนเองเท่านั้นนะครับผมเพราะแบบนั้นครับผมมิติของมุมมองบางอย่างที่จะทำให้เกิดขึ้นนะครับผมในโปรเจกต์นี้ครับผมอาจจะมีขึ้นจริงๆหรือเปล่าอันนี้คือการคาดคะเนนะครับหรือว่าเพื่อนๆคิดยังไงกันก็ลองคอมเมนต์ไว้กันได้นะครับเป็นการคาดเดานะครับจะมีโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นจริงๆไหมครับต้องรอติดตามทาง Marvel แล้วก็ทาง Shonen Jump ใน Disney Plus Hotstar เนี่ยมันทำออกมาให้โลกิเนี่ยมันดูน่าสนใจมากๆนะครับผมและคู่ควรแก่การรอคอยในซีซั่นต่อไปนะครับผมและครั้งนี้เป็นการที่กล้าตัดสินใจมากนะครับในการนำสองจักรวาลครับมา collab กันในโปรเจกต์ใหม่นี้พอพูดว่าเป็นการ collab แล้วเนี่ยก็เดาไม่ถูกนะครับว่ามันจะเป็นแค่เพียงรูปภาพหรือว่ามันจะมีโปรเจกต์ใหม่เกิดขึ้นนะครับระหว่างฝั่งมังงะแอนิเมชันญี่ปุ่นหรือว่าเป็นฝั่งทาง Marvel นะครับเมื่อประมาณ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับแฟน Twitter จาก Marvel Studio Japan เนี่ยครับผมได้ประกาศเลยครับว่าเนี่ยจะมีการ crossover อย่างเป็นทางการนะครับผมระหว่าง สอง เรื่องนี้ในขณะที่ซีรีส์โลกินะครับ on air ไปแล้วนะครับผมแล้วประสบความสำเร็จไปทั่วโลกได้รับความนิยมอย่างมากผมจึงอยากจะบอกเพื่อนๆเลยครับแล้วก็ทุกๆคนว่ามันคือการเอาตัวละครนะครับที่เป็นตัวร้ายเจ้าเล่ห์ทั้งสองโลกทั้งโลกมังงะแอนิเมชันแล้วก็ Universe Marvel นะครับผมสองตัวละครนี้มาโผล่ในที่เดียวกันหรือเปล่าเราจะมาดูรายละเอียดของรูปโปสเตอร์กันแบบว่าให้วิเคราะห์กันง่ายๆนะผมว่าในโปสเตอร์เนี่ยคือมันมีอะไรเขาจะบอกอะไรเรานะเขาจะแบบพูดถึงเรื่องอะไรกันบ้างนะอันนี้คือเป็นการสันนิษฐานจากความรู้สึกของผมเองนะครับดูนะครับโปสเตอร์ที่ออกมานะหน้าไอเซนกับหน้าโลกิเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกันมากนะครับดูสายตาแววตาโครงหน้านะผม composition ที่จัดออกมานะครับเป๊ะเลยนะโครงหน้าเหมือนเป็นโครงหน้าเดียวกันแต่แค่แบ่งฝั่งให้มันดูรู้สึกว่าอันนี้ฝั่งอนิเมะนะอันนี้ฝั่งโปสเตอร์นะดูมันแทบจะเป็นหน้าเดียวกันเลยนะครับผมเพียงแค่รูปคนละเวอร์ชันเท่านั้นเองการแบ่งครึ่งหน้าสังเกตดูนะครับผมว่าลายเส้นที่กรามเนี่ยมันคมชัดและคล้ายกันมากๆนะครับผมสำหรับโลกิลายเส้นผมที่เสยไปด้านหลังอีกครับและใบหน้าที่แบบเคร่งขรึมมีแผนบางอย่างอยู่ในใจหรือเปล่ามันช่างมีเล่ห์เหลี่ยมเกินนะครับผมการอ่านใจคนการมองทะลุโป่งนี่ออกมาจากสายตามากๆเลยนะครับผมคือเป็นตัวละครที่แบบว่ามันมีมิติความเจ้าเล่ห์มากๆมันดูแล้วมันรู้สึกแบบว่าแม่งกูโดนอ่านใจว่ะแล้วก็การสวมชุดนะครับการใส่ชุดคลุมนะครับสวมสีขาวนะครับนั่นก็คือชุดประจำของไอเซนนะครับผมแล้วก็โลกิที่สวมชุดนักโทษ ที วี เอ นะครับผมซึ่งแม้ว่าชุดนักโทษในเรือนจำไม่ได้ทันสมัยเท่าไหร่แต่พอมันอยู่ในตัวโลกิเนี่ยคือดูดีเลยทีเดียวนะครับผมโดยข้อมูลนี้ก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาของผมเองนะครับผมอาจจะมีผิดพลาดบ้างก็ได้หรือว่าอาจจะผิดพลาดทั้งหมดเลยหรือยังไงก็เป็นการคาดเดาเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผมเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไงก็เม้นต์กันได้เลยนะครับผมสรุปทิ้งท้ายกันหน่อยแล้วกันครับว่าเขาทั้งสองคนนะครับจะมาอยู่ร่วมกันมันจะเกิดขึ้นไหม ถ้าเกิดขึ้นมันจะมีอะไรกันบ้าง ส่วนตัวผมเองคิดว่านะครับผมทั้งคู่อาจจะเจอกันจริง ๆ ก็ได้ มันอาจจะมาในรูปแบบของเพื่อนสนิทกันที่แบบหรือเป็นเพื่อนรู้ใจกันเลยก็ได้นะครับโลกิกับไอเซนเนี่ยมันมีความรู้เขารู้เราอ่ะคือเรารู้ทันกันอ่ะคือรู้ใจกันเองนะครับอาจจะเป็นเพื่อนสนิทกันนะครับผมหรือถ้าหากมันเป็นศัตรูกันเนี่ยการแทงกันไปแทงกันมาเนี่ยหักหลังกันมาหักหลังกันมาเนี่ยหักมุมนู้นหักมุมนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้ เราอาจจะรู้สึกแบบว่ามันหลอกกูหรือเปล่าวะคือเราจะมีความรู้สึกเฮ้ยเราโดนหลอกจากตัวละครที่เราดูหรือเปล่านะครับผมและนี่คือนะครับข้อมูลทั้งหมดที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับผมและย้ำนะครับว่าเดาเท่านั้นนะครับยังไม่มีอะไรออกมาจากทางค่ายใดๆยืนยันทั้งสิ้นมีเพียงแค่โปสเตอร์โปสเตอร์เดียวนะที่ออกมานะครับผมแต่ที่แน่นอนคือครับโลกิฉายจบแล้วครับผมอย่าลืมไปดูกันที่ Disney Hotstar นะครับผมและเร็วๆนี้ครับก็จะมีผลงานของ Bleach ออกมาต่อกันเลยครับสำหรับแฟนๆที่รอให้ Bleach กลับมานี่กลับมาแน่นอนครับในน่าจะช่วงสิ้นปีนี้จะมาแน่นอนนะครับผมได้รับชมอนิเมะภาคต่อครับในชื่อว่าสงครามเลือดพันปียังไงก็มาแน่นอนครับ Bleach ก็รอติดตามกันได้เลยนะครับผมหลังจากที่สู้ไอเซนเสร็จไปแล้วนะครับผมอิจิโกะสูญเสียพลังไปภาคนี้ครับจะมาทำบทสรุปจบให้กับแฟนๆอนิเมะ Bleach ได้ดูกันแน่นอนนะครับผมแล้วก็ใครที่สนใจโมเดลฟิกเกอร์การ์ตูนนะครับผมเรื่องต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอนิเมะ Hot Toy นะครับผมก็มาดูที่เพจ Yokudo Figure Store ได้นะครับผมแล้วก็ถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆของซูเปอร์ฮีโร่ก็มาติดตามกันที่เพจ Marvel Cinematic Universe Thailand กันไว้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพจนะครับที่เราจะมาอัปเดตในสินค้า Hot Toy แล้วก็เรื่องของ Marvel ต่างๆนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมยังไงก็กดไลค์กด Subscribe ช่อง Yokudo Figure Store ไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ